ครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็เป็น ฤกษ์งามยามดีอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้มี ญาติพี่น้องนะครับที่ ได้บนบานศาลกล่าวนะครับแล้วก็สำเร็จสำเร็จผลในหน้าที่การงานนะครับได้มากราบไหว้สักการะบูชานะครับองค์พ่อพญาเต่านาคราชและพ่อปู่ศรีสุโธ นาคราชนะครับ
โชคลาภโภคทรัพย์ ให้บังเกิดผลแก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สิทธิชยะ ชยะชโย นะโมพุทธายะ สาธุอาจุดธูปก่อนเลย จุดธูปก่อนจุดธูปก่อนเลย ธูปบอกกล่าวท่านแล้วที่นี่ก็จะเป็นการเส้นไหว้ท่านเด้อ ก่อนจุดธูปก่อน จุดธูปแล้วถือไว้ก่อน ไม่ได้ไรนนท์ ท้ายตั้งมัน บ่ถึงจอ เข้ามาใกล้ๆ เอาเงินล้านได้วันนี้เอาเงินล้าน เอาเงินล้าน ปังๆดังๆนะ <laughs>
ได้ยินว่าอาจารย์หลายๆอยู่
ได้นิดหน่อยก็ได้ฟัง
น่าน หาสามจิต
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสักเคกามีจารุเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมานีทีเประเทจะข้ามีตรุวนาคานีเกหวัตุมิเกเตภมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยกะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโรอายัมพทันตาธรรมสวนากาโรอายัมพทันตาธรรมสวนากาโรอายัมพทันตา สาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายทั้งสิบหกเบื้องฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นเมืองแดนบาดาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศท้าวทัตตรสท้าววิรุหกท้าววิรูปักษ์และท้าวเวสสุวรรณมหาราชท้าวพระเมนางธรณีพระแม่คงคาพระเปิงพระปายพระปิรุณและคุณเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาดีอันเป็นที่นับถือแห่งปวงทศพลยานทั้งหลายขอบารมีคุณพระอินทาธิราชเจ้าพระภูมิเจ้าพระนารายณ์เจ้าพระพิฆเนศเจ้าพระติบาเจ้าขออัญเชิญองค์พ่อพญาเต่านันทเสนขออัญเชิญพ่อพญานาคราชศรีสุโธ ขออัญเชิญปู่ฤาษีมุนีทั้งร้อยแปดพระองค์ก่อนนี้บอกกล่าวตั้งแจ้งเหตุในสถานที่นี้มีญาติพี่น้องจ้าตามเกรดต่างๆเหล่านี้ที่นำมาบูชาท่าน ขอเชิญท่านทั้งหลายผู้มีฤทธิ์ผู้มีดลบันดาลปาฏิหาริย์ทั้งเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาดีเจ้าธรณีพระสยามเทวาธิราชพระเสือเมืองทรงเมืองพระรักเมืองคุณยาโมเถาเจ้าอันดีและคุณเทพเทวดาเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ได้ไปอธิษฐานบอกกล่าวทั่วสารทิศไม่มีประมาณทั้งทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือและทิศใต้เบื้องบนและเบื้องกลางในอากาศดินน้ำลมและไฟวันนี้ได้มาบอกกล่าวแก่บนบวงสรวงแล้วขอเชิญท่านจงมารับรู้อัญเชิญมาเถิดท่านผู้มีฤทธิ์ผู้มีวิชาผู้ให้พึ่งศีลในการบทบานและช่วยเหลือผลักดันให้เขาได้โชคได้ราภให้วาสนาดวงชะตาดีได้สำเร็จผลนะกบารมีสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชัยโยนิจังสัพพาราปังพระวันตุเมนะโมนะมัสสิตวามหากุรุเทวาประสิทธิเมเทพเทวดาเจ้าดลบันดาลประทานพรสิทธิชยะสิทธิชโยนะโมโอพุทธายา วาตาข้าพเจ้ามีนามชื่อ
ข้าพเจ้ามีนามชื่อนางพิรพาศรีเศษ
วันนี้ข้าพเจ้า
วันนี้ข้าพเจ้า
ขอถวายบูชานังอาหาร นาสังสีโม สังสีโมนา สิโมนาสัง โมนาสังสี นาอุทกา เมมะอาอู อานิทาสโต นะโมพุทธายะ คงคานาคา เทวาจิตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ภูเทมิ อมรินเทวา ว่าโอมสักกะเทวา สักกะเทวตา สักการะวันทนัง อมรินมหาเทวา นะโมพุทธายะ สหัสนิโต เทพวินโท ทิปปจักขุง วิโสทายิ ทีกาวิตี พุทธสังมิ โรกวิทู นาสังสีโม สังสีโมนา สิโมนาสังโมนาสังสี นาอุทกา เมมะอาอู อานิทาสโต นะโมพุทธายะ คงคานาคา เทวาจิตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ฤลือฤลือ มหาราโพ จตุเทวา อธิษฐานจิตัง เอหิเอหิ อาคัจฉยะ อิติปารมี ปรารถนาอันใด พึงสำเร็จมา นะมามีมา โภชนานัง อุตกังวรัง นำมาเส้นบวงสรวง ขอเชิญท่านมารับ เมื่อรับแล้ว ขอให้สุขเกษมสำราญ
ขอให้สุขเกษมสำ
ยินดีเปรมปรี
ยินดีปรีดี
ในสิ่งที่ข้าพเจ้า
ในสิ่งที่ข้าพเจ้า
ได้นำมาเซ่นบวงสรวงในวันนี้
ได้นำมาเซ่นบวงสรวงในวันนี้
เมื่อท่านรับแล้ว
เมื่อท่านรับแล้ว
ข้าพเจ้าจากบ้านที่บ้านเลขที่บ้านตำบลอำเภออย่าง
จังหวัดชัยภูมิ
ยังมีหนี้มีสิน
ยังมีหนี้มีสิน
ติดขัดเป็นอุปสรรค
ติดขัดเป็นอุปสรรค
มาขอพึ่งบารมี
มาขอพึ่งบารมี
ขอให้หมดหนี้หมดสินในปีนี้
ขอให้หมดหนี้หมดสินในปีนี้
ขอให้ร่ำรวยทันใจ
ขอให้ร่ำรวยทันใจ
ให้มีอายุสุขภาพดี
ให้มีอายุสุขภาพดี
ความเจ็บป่วยไข้อย่าได้ม
คีวามเจ็บป่วยไข้อย่าได้มี
โชคลาภให้มากมาย
โชคลาภให้มากมาย
ทั้งข้าวของเนืองนอง
ทั้งข้าวของเนืองนอง
บริวารให้มากมาย
บริวารให้มากมาย
ยศถาให้เพิ่มพูน
ยศถาให้เพิ่มพูน
อำนาจวาสนาให้สูงขึ้น
อำนาจวาสนาให้สูงขึ้น
ขอเทพเทวดาดลบันดาล
ขอเทพเทวดาดลบันดาล
ประทานพรสารพัดนึก
ประทานพรสารพัดนึก
ดังที่ข้าพเจ้าจะอธิษฐานเถิน
ดังที่ข้าพเจ้าจะอธิษฐานเถิด
อ้าวอธิษฐานถึงที่ปรารถนาแล้วนำของไหว้นำธูปมาปักหัวหมูเก้าดอกแล้วที่เหลือก็ปักลงกระถางธูปด้วยจ้ะเด้อ โชคโชครวยรวย
ได้เบาน้ำบอก เออบอกกล่าวเข้าไป ตอนนี้นะครับญาติพี่น้องก็ได้มาแก้บนนะครับเนาะได้สำเร็จในสิ่งที่สมหวังนะครับได้โชคได้ลาภนะครับร่ำรวยกันนะครับเนาะจึงได้นำเครื่องไหว้บวงสรวงมา แก้บนนะครับเนาะนำญาติพี่น้องโอ้โหมากันเป็นคณะเลยนะครับโชคลาภร่ำรวยนะครับบารมีองค์พ่อพญาเต่านาคราชนะครับให้โชคลาภนะครับทุกคนนะงวดนี้ก็เอาไปเลยนะครับทุกคนนะ สี่สี่นะครับสี่สี่ท่านให้แล้วนะครับองค์พ่อให้สี่สี่กับเก้าแปดนะครับสี่สี่กับเก้าแปดครับทุกคนนะลุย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 หกสี่สี่เก้าแปดดีพี่น้องชาว TikTok ทุกท่านนะครับนะตอนนี้นะครับมีญาติพี่น้องนะครับได้โชคลาภร่ำรวยนะครับเนาะได้นำเครื่องเซ่นไหว้บวงสรวงนะครับหัวหมูผลหมากรากพฤกษานะครับเนาะมาลำบวงสรวงด้วยนะครับนะนำแคนมาแก้บนนะครับนะกับองค์พ่อพญาเต่านาคราชนะครับร่ำรวยนะครับเนาะญาติพี่น้องมากันเยอะเลยทุกคนนะนำครอบครัวนะมาแก้บนนะครับเนาะซึ่งได้ร่ำรวยโชคลาภ ได้นำแคนมามาลำให้ปู่นะปู่ชอบแคนแล้วก็ปู่ชอบแคนปู่ชอบนะของไหว้มาบนจึงสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาจึงนำมาแก้บนนะครับเนาะงวดนี้ก็จะตามต่อทุกคนได้โชคลาภทุกคนนะอ่าองค์พ่อพญาเต่าให้โชค มาเด้อปู่เด้อมารับเด้อ เดินมารับนะครับตอนนี้กำลังลำแก้บนนะครับเนาะอ่าได้บนบานไว้ขอโชคปู่ไว้ งวดนี้ให้รวยรวยกันอีกนะครับเนาะอ่าเขามาแล้วเขามาเห็นเลขอยู่บนหลังนี่นะครับทุกคนนะเห็นไหม เลขอยู่บนข้างหลังปู่เขาเลยโชคลาภกันนะครับ โชคลาภนะครับทุกคนเลขนำมงคลนำโชคเลขมงคลนำโชคนะครับเลขมงคลนำโชคนะครับนะอ่าเลขมงคลนำโชคสี่ สี่สี่หกนะครับสี่สี่หกสี่สี่หก อ่าสี่สี่หกแล้วก็เก้าแปดนะครับสี่สี่หกเก้าแปดครับ <laughs>